อยู่ในเรือนวินาศแต่ได้ตำแหน่งราชาโชคมีทั้งดีมีทั้งร้ายดีคือใครทำงานเบื้องหลังใครทำงานต่างประเทศใครทำงานที่ลับๆเปิดเผยไม่ได้จะได้โชคจะได้ความสำเร็จครับเพราะดาวการงานได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนวินาศเรือนเบื้องหลังนั่นเองแต่ในขณะเดียวกันดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรสู่เรือนวินาศต้องระมัดระวังคนแทงข้างหลังระมัดระวังปัญหาอุปสรรคเก่าๆในเรื่องของการงานที่มันเคยเกิดขึ้นตามหลอกหลอนตามมาเป็นปัญหาเรื้อรังทำให้ท่านเดือดร้อนอีกทั้งต้องระมัดระวังความลับของท่านรั่วไหลเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินต้องระมัดระวังเรื่องของบุคคลหลังบ้านของท่านบุคคลเบื้องหลังของท่านทำข้อผิดพลาดทำให้ท่านเดือดร้อนอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเกณฑ์ตรงนี้มีผลตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมจนถึงวันที่30มิถุนายนครับคือปลายเดือนนี้พอเดือนกรกฎาคมดาวศุกร์โคจร